สวัสดีครับผมนนทรีย์ นิมิบุตรครับเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ไทยครับ ก็ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีและเป็นเกียรติกับตัวเองมากนะครับหลังจากที่พระอาจารย์ศรีวรรณได้มอบหมายให้ได้ทำผมอยากใช้คำว่ามิวสิกวิดีโอรักโลกแล้วกันนะฮะคือมิวสิกวิดีโอที่ทำเนี่ยมันเป็นเป็นการสะท้อนภาพของภัยร้ายที่เกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมในประเทศไทยทั้งหมดนะฮะทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยก็ได้รับความร่วมมือจาก ไทยวานนะฮะแล้วก็ อาจารย์ธรแล้วก็อีกหลายๆท่านที่ที่มีส่วนในการทำเรื่องสิ่งแวดล้อมทั้งหมดนะฮะ ก็ ถือว่าพอได้ทำแล้วมันเป็นการทบทวนตัวเองอย่างหนึ่งว่าเออผมนั่งดูสิ่งที่ผมทำไปตัดไป ใส่เพลงใส่ดนตรีไปก็รู้สึกว่ามันสะท้อนสิ่งที่มันมันไม่ได้เห็นมานานแล้วมันมันอาจจะไม่ได้รู้สึกมานานแล้วเพราะว่า ผมเป็นคนทำงานเยอะแล้วก็ทำงานตลอดเวลาต่อเนื่องนะฮะแต่จริงๆแล้วพอกลับมาทบทวนจริงๆแล้วก็ได้รู้สึกเลยว่า สิ่งที่ผมเคยทำมาในในที่สิ่งเวลาที่ผ่านมาสิ่งที่ทำได้นอกจาก ทำภาพยนตร์แล้วก็คือการการไปดูเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราเป็นเป็นคนทำหนังนะก็ก็พยายามจะทำอะไรพวกนี้ออกมาตลอดเวลาเพื่อที่จะให้กระตุ้นทำให้คนเนี่ยตื่นตัวเหมือนที่ผมได้ถูกกระตุ้นตอนที่อาจารย์ให้ทำมิวสิกวิดีโอตัวนี้นะครับผมได้ไปดำน้ำดูตอนที่หลังโควิดนิดหนึ่งปรากฏว่าช่วงโควิดสามปีที่เขาปิดทะเลไปนะที่ไม่มีใครไปเที่ยวไหนเลยเนี่ย ทะเลฟื้นฟูอย่างงดงามมากๆนะฮะแล้วก็ชี้เห็นได้ว่าโอ้โหถ้าแบบไม่มีใครไปยุ่งกับธรรมชาติขนาดนั้นเวลาเราไปดำน้ำต่างประเทศมันหลายๆที่เขาจะบอกเลยว่าวันนี้ลงได้หกสิบคนเพราะฉะนั้นก็จะมีหกสิบคนเท่านั้นที่จะได้เห็นใต้ทะเลในวันนั้น ตอนนี้ก็ดีขึ้นว่าเรามีการผูกทุ่นนะไม่ได้โยนไอ้สมอเรือลงไปในปะการังอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามทำให้ดีขึ้นแต่ว่าในจุดดำน้ำจุดเดียวกันมีเรือจอดอยู่สิบลำเนี่ยคิดดูว่าใต้ทะเลมันจะจราจรมันจะวุ่นวายขนาดไหนนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งโดยอาชีพของผมเลยครับเป็นเป็นเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เป็นคนทำหนังนะฮะเราก็ได้เดินทางเวลาเราถ่ายหนังเรื่องนึงเราก็จะเดินทางไปทั่วประเทศเพราะนั้นเราก็จะเห็นสิ่ง แวดล้อมที่มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆบางทีไปบางที่ที่เราเคยโอ้โหจำได้ว่าที่นี่มันสวยมากมากภูเขาสวยงามมากต้นไม้เยอะแยะไปหมดเลย ไปไปดูอีกทีนึงจะไปถ่ายหนังปรากฏว่าก็กลายเป็นเขาหัวโล้นไปแล้วอะไรแบบนี้นะคือเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติอยู่ตลอดเวลาซึ่งในกองถ่ายผมมีคนเรียนศิลปากรเยอะมาก เราก็จะนั่งคุยกันแล้วก็แล้วก็พยายามจะบอกเฮ้ยเราจะเราจะเราจะถ่ายทอดเรื่องนี้ยังไงดีนะก็นั่งคุยกันแล้วก็ ไปถ่ายกันมาเป็นสารคดีบ้างอะไรบ้างก็จะออก Facebook ของตัวเองบ้างส่งไปตามที่ต่างๆบ้างเพื่อจะให้คนได้รับรู้นะฮะว่าว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับโลกเราตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับก็ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณโครงการ Art for Earth มากๆที่ที่มีส่วนทำให้ผมได้กระตุ้นเตือนทั้งตัวเองแล้วก็อยากจะส่งมิวสิกวิดีโอตัวนี้ไปกระตุ้นเตือนคนอื่นด้วยโอเคครับก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อม ให้มากๆขึ้นจริงๆครับเราจะประเทศเราจะแย่กันอยู่แล้วคือตอนนี้ทุกๆอย่างมันก็แย่อยู่แล้วนะแต่ว่าอย่างน้อยให้สิ่งแวดล้อมมีความงดงามต่อเนื่องไปก็น่าจะดีขอบคุณมากครับ